สวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BPS นะครับวันนี้ก็มันมีเขาเรียกว่าเพชรติดลบกันหลายคนนะครับบางคนลบ 4,000 เพชร 5,000 เพชรแสนเพชรเยอะสุด 23 ล้านเพชรเท่าที่เห็นมานะครับ เหตุมันเกิดจากอะไรนะครับแล้ววิธีแก้ต้องแก้ยังไง นะครับผมเดี๋ยววันนี้เรามานั่งคุยกันดีกว่า อย่างแรกเลยนะครับใครที่เข้ามาแล้วก็คอมเมนต์กันหน่อยว่าติดเพชรติดลบกันไปเท่าไหร่นะครับอยากรู้ว่าแต่ละคนเพชรติดลบกันเท่าไหร่ส่วนตัวผมไม่ติด นะครับส่วนตัวผมไม่ติดทั้ง2 ID เลยผมมี2 ID นะครับ ID นี้ก็ไม่ติด ID นู้นก็ไม่ติด นะครับเหตุผลนะครับเดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าทาง GM นะครับ GM ARTTO เขาพูดว่ายังไง นะครับผม
ส่วนตอนนี้เพชรติดลบนะครับ ปกติเกิดได้จากกรณีเดียวครับน้อง คือเวลาที่ไปเติมเพชรที่ร้านเติมเพชรนะครับแล้วร้านเติมเพชรดึงเงินคืนกรณีเดียวเลยครับ ตอนนี้ไม่มีกรณีอื่นที่ทำให้น้องเกิดเพชรติดลบได้นะครับ ไม่มีนะครับ มีแค่กรณีเดียว ซึ่งปกติเวลาที่เพชรติดลบนะครับ น้องจะบอกว่าผมเติมเงินไปแบบเดือนหนึ่ง2 เดือนแล้ว ไม่เกี่ยวกับการเติมเงินว่าน้องเติมเงินไปกี่เดือนแล้ว ถ้าต่อให้น้องเติมเงินไป2 เดือนแล้ว ก็มีโอกาสที่เพชรน้องจะติดลบ น้องเติมเงินไป3 เดือนแล้วก็มีโอกาสที่เพชรน้องจะติดลบนะครับ ซึ่งปกติข้อมูลตัวนี้นะครับ มันเป็นข้อมูลที่เติมผ่าน UID ตลอดครับ ไม่เคยใช้เมลพาส แจ้งฝ่ายบริการลูกค้าได้ครับ ไม่ได้กวนตีนนะ แต่อยู่ดีๆ เขาจะอยากไปเขาเรียกว่าไงนะ ทำเพชรคนอื่นติดลบทำไม อันนี้ถ้าสมมติว่าระบบไม่ได้บักถ้าระบบไม่ได้บักนะ ถ้าเป็นระบบปกติทั่วไปนะ น้องคิดว่าอยู่ดีเขาจะไปติดลบเพชรคนอื่นทำไมที่เติมมาแล้วพวกที่เติมเยอะๆด้วย ให้เขาด่าเหรอ ให้คนเลิกเล่นเหรอ ให้คนเลิกเติมเหรอถ้าคิดว่าขี้โมก็เรื่องของน้องครับ
ก็ตามนั้นนะครับสำหรับใครที่งงเดี๋ยวผมจะสรุปให้สั้นๆเลยก็คือ มันจะมีร้านเติมเพชรทั่วไปนะครับที่ทุกคนเคยเติมบางร้านตัวแทนน่ะที่ไม่ได้เติมกับเนี่ยที่ไม่ได้เติมในเกมแบบนี้นะครับอารมณ์เหมือน5,600 เพชรปกติมันจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ 3,000 ป่ะ อันนี้เราก็ไปเติม3,600 3,800 อะไรเงี้ย เราไปเติมซะ 2,000 นี่ครับเติมแบบเมลพาส 2,000 ได้ 5,600 เพชร 2,000 ได้ 5,600 เพชรเติมไปเยอะๆเติมไปเยอะๆสุดท้าย ทางตัวแทนร้านนะครับร้านต้นสังกัดที่เขารับเติมเขาดึงเพชรคืนเขาทำเรื่องขอแบบเอาเงินคืนขอเงินคืนนะครับเขาได้เงินคืนเพราะฉะนั้นเพชรที่เติมไปเขาก็ดึงคืนอันเนี้ย ทำให้น้องเพชรติดลบนะครับส่วนระบบมันรู้ได้ยังไงอันนี้ก็เป็นหน้าที่ของระบบบางคนบอกผมไม่ได้เติม เมลพาสอะไรเลยพี่ผมไม่เคยเติมที่ไหนเลยแต่ทำไมผมติดลบเดี๋ยวเราค่อยไปคุยกันแต่บางคนที่เติมจริงๆนะครับ ต้องทำยังไงเราจะสามารถแก้ให้เพชรที่ติดลบเนี่ยมันกลับมาเล่นได้เพราะปกติ ถ้าเพชรเราติดลบเราจะไม่สามารถเล่นอะไรได้เลยใช่ไหมตอนนี้นะครับทาง GM ARTTO สำหรับคนที่เล่น Facebook นะครับ เข้ามาที่หน้าเพจของ GM ARTTO นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมา ตรงนี้นี่เขามีโพสต์อันนี้อยู่บอกว่าสำหรับใครที่เพชรติดลบเชิญกรอกข้อมูลในแบบฟอร์มโดยเฉพาะคนที่บอกว่าไม่เคยเติมเมลพาสจากพ่อค้าหรือแม่ค้า ก็คือไม่ไปรับเติมที่ไหนนะครับ อันนี้แล้วเขาก็จะมีลิงก์ให้กรอกนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู แล้วก็ตรงนี้บอกว่าถ้าปัญหาเกิดจากที่พ่อค้าแม่ค้าโกง ทีมงานจะไม่รับผิดชอบ แต่ถ้าปัญหาเกิดจากตัวเกมจะมีการแก้ไขให้ไวที่สุด แบบฟอร์มมีไว้เพื่อเก็บข้อมูลอาจจะมีการติดต่อกลับเพื่อขอข้อมูลเพิ่มเติม ซึ่งถ้าปัญหาเกิดจากตัวเกมจะมีการแก้ไขให้โดยไม่ต้องกรอกข้อมูลอยู่แล้ว เท่ากับว่านะครับ เท่ากับว่า 1 ตัวเกมแม่งมีปัญหาจริง ตัวเกมแม่งมีปัญหาจริงจากข้อแรกนะครับ เพราะเขาบอกว่าถ้าปัญหาเกิดจากตัวเกมจะมีการแก้ไขให้ไวที่สุด นั่นแสดงว่าปัญหาแม่งมีจริง เพราะถ้าปัญหาไม่มีจริง จะไม่มีประโยคนี้ขึ้นมานะครับ อย่างที่2เลยก็คือนั่นแหละ คนที่เติมจริงๆ ก็จะติดลบเนาะสองอย่างนี้ เอาเป็นว่าใครที่กดเข้ามาแล้วนะครับ นี่อันนี้คือเว็บมันนะครับ มันบอกว่าสำหรับผู้ที่พบปัญหาเพชรติดลบเท่านั้น หลังจากข้อมูลแล้วจะตรวจสอบโดยใช้เวลา 3-7 วันนะครับกรอกข้อมูลที่ระบุไม่ใช่ข้อมูลจริงหรือไม่ถูกต้องจะทำการตรวจจะไม่สามารถตรวจสอบได้ เพราะฉะนั้นเราต้องตรวจสอบข้อมูลที่แท้จริงนะครับ สามารถติดตามความคืบหน้าได้ที่แฟนเพจอันนี้นะครับ มันก็มีลิงก์เข้าไป นั่นคือเพจของ Free Fire Garena เนาะลูกค้าเติมเงินผ่านช่องทางใด สายฟรีไม่เคยเติมเนี่ย สายฟรีไม่เคยเติมนี่คือคนที่ไม่เคยเติมเลย แต่ว่าเพชรติดลบ อันนี้เติมเองภายในเกมก็คือที่ผมบอกเนี่ยเราเติมผ่านอันนี้ไม่เคยเติมกับพ่อค้าเลยแต่ติดลบ เราก็ติ๊กตรงนี้ เติมผ่านบัตร Garena อันนี้ไม่รู้คืออะไรเหมือนกันนะครับ เติมผ่าน UID อันนี้ก็ใครที่เคยเติม UID นะครับ แบบร้านพ่อคงพ่อค้า เฉพาะ UID นะ ก็ติ๊กไปนะครับ ส่วนเติมเมลพาสพ่อค้าแม่ค้าอันเนี้ยเขาให้ติ๊กทำไมไม่รู้เหมือนกันนะครับ ถ้าติ๊กอันนี้น้องก็จะไม่ได้รับการแก้ไขเพราะเขาบอกว่าคนที่เติมกับพ่อค้าแม่ค้า <laughs> จะไม่ได้รับการแก้ไขจำนวนเพชรที่ติดลบน้องติดลบเท่าไหร่ก็ว่าไปก็บอกว่าลบ 1,000 10,000 อะไรก็ว่าไปนะครับ วันที่ลูกค้าเติมเงินล่าสุด คือต้องใส่วันที่นะครับ ใครที่จำไม่ได้ก็พยายามนึกๆเอาแล้วกันนี่เรากดตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกวันที่สมมติว่าพี่เติมเมื่อวานอาทิตย์เราก็ติ๊กไปนะครับ อีเมลที่ติดต่อกลับได้ อันนี้ใครที่ไม่มีอีเมลก็ต้องไปสมัครนะครับ อีเมลหรือว่า Gmail ที่น้องใช้นั่นแหละนะครับ มีอะไรก็ว่าไปว่าอะไรดี freefire@gmail.com อะไรก็ว่าไปนะครับ เป็นเมล เบอร์โทรศัพท์ อันนี้สำคัญเลยเบอร์โทรศัพท์ ถ้าเขามีปัญหาเนาะเขาจะโทรกลับมานะครับ 093 093 123 1234 อะไรก็ว่าไปนะครับ แล้วก็กดส่งแค่นั้นนะครับ หลังจากนี้เราก็แค่รอ 3-5 วันทำการ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะ ตรวจสอบให้ แล้วก็อย่าลืมนะครับว่าถ้าน้องเติมร้านกับพ่อค้าจริงแล้วพ่อค้าดึงจริง น้องก็จะไม่ได้รับการแก้ไขแต่ถ้าน้องไม่เคยเติมเลย เติมในเกมอย่างเดียวแต่ติดลบรอ 3-5 วันเดี๋ยวเขาแก้ไขให้อยู่แล้วแต่ถ้าใครที่ไม่เคยเติมจริงๆแล้วเขาไม่แก้ไขให้อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเพราะว่าขนาดเพชรคนที่ยังไม่ได้เติมยังติดลบได้ก็คิดว่าทีมงานจะแก้ให้ไหม ก็อีกเรื่องหนึ่งสำหรับวันนี้มีแค่นี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีใครที่เพชรติดลบแต่ว่าไม่เคยเติมอะไรเลย เนาะขอให้ทุกคนได้รับการแก้ไขใครที่เพชรติดลบคอมเมนต์ไว้หน่อยนะครับว่าติดลบกันเท่าไหร่ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ